สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณกับดิฉันนะคะเพ็ญศิริปันยารชุนนะคะและวันนี้ค่ะอีกเช่นเคยค่ะดิฉันมาพบท่านผู้ฟังกับคุณพ่อนะคะนายแพทย์สุดชัยปันยารชุนนะคะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก่อย
สวัสดีค่ะพ่อค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกนะคะเรามาคุยกันเรื่องอะไรดีคะวันนี้พ่อคะ
เอา เรื่อง ต้อหินก็แล้วกันนะ
คราวที่แล้วเราจบตาต้อกระจกกันไปนะคะพ่อใช่ไหมคะค่ะ
ใช่เมื่อครั้งที่เราคุยกันถึงเรื่องต้อกระจกไปแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องใหม่ นะ
เกี่ยวกับตาเหมือนกัน
จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตา
ค่ะ
ที่เกิดกับผู้สูงอายุเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
นะ คือเรื่องของต้อหิน ต้อหินนี่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกลอโคม่านะ
กลอโค
กลอโคม่า
มา ค่ะ
นะ หลายท่านอาจจะสับสนนะ เกี่ยวกับโรคตาสองโรคนี่นะคือต้อกระจกกับต้อหินเนี่ยนะ
อืม กระจก อืมค่ะ
ขอทบทวนอีกนิดนึงนะ
ค่ะ
กันไม่ให้สับสนต้อกระจกเนี่ยเป็นโรคของตานะในผู้สูงอายุ
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับการเสื่อมของเลนตา
ค่ะ
ทำให้เลนตาเนี่ยมันขุ่นขาว แล้วก็มัว นะแสงผ่านเข้าลูกตาไม่ได้ เห็นภาพไม่ชัดตามัวเนี่ยนะถ้าทิ้งไว้นานๆก็จะบอดในที่สุดนะแต่ถ้าเรา
อืมค่ะ
ผ่าตัดเอาเลนที่ขุ่นออกแล้ว นะใส่เลนใหม่เนี่ยเข้าไปแทนที่ นะเราก็สามารถจะมองเห็นได้เหมือนเดิม
อ่าใช่
นะ รายละเอียดทั้งหมดเราพูดไปแล้ว
ใช่
นะ
ค่ะท่านผู้ฟังก็พอจะจำได้นะคะทีนี้วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันนะคะท่านผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ โรคตาต้อหินนะคะแล้วตาต้อหินเป็นยังไงคะพ่อ
ต้อหินเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากความดันภายในลูกตาเนี่ยสูงขึ้นนะ แล้วก็ไปทำลายจอประสาทตาจำได้ไหมที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ย
ค่ะ
จอประสาทตาเนี่ยมีหน้าที่รับภาพ นะและส่งสัญญาณภาพเนี่ยไปยังสมอง นะ การที่จอประสาทตาถูกทำลายเนี่ยก็ทำให้ตาเนี่ยบอดได้ และเป็นสาเหตุที่สำคัญ อันหนึ่งที่ทำให้ ตาเนี่ย บอดแบบถาวรเลย
อืม
นะ ต้อหินเนี่ย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเลนตา
อ๋อถ้าเกิดเข้าใจกันง่ายๆนะคะท่านผู้ฟังคะก็คือว่าครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องของตาต้อกระจกอันเนี้ย เกี่ยวข้องโดยตรงกับเลนตาถูกไหมคะแต่ว่าตาต้อหินเกี่ยวข้องกับจอประสาทตาถูกไหมคะ
จากความดันที่มันขึ้นนะ
อ่าค่ะค่ะ
การที่ความดันขึ้นเนี่ยก็เกิดจากความไม่สมดุลของการสร้างน้ำที่หล่อเลี้ยงภายในลูกตา ในลูกตาเราจะมีน้ำหล่อเลี้ยงนะแล้วก็มีการเอาน้ำเข้าไปแล้วก็ระบายเอาน้ำออก นะน้ำจะไหลเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดมีความไม่สมดุลเมื่อไหร่เนี่ยความดันสูงขึ้นจอประสาทตาก็จะถูกทำลาย นะ ปกติตาของเราเนี่ยจะมีน้ำมาหล่อเลี้ยง
ค่ะ
เอามาเพื่ออะไรเพื่อเอาอาหารเอาออกซิเจนเนี่ยมาให้
อืม
นะแล้วก็ระบายเอาน้ำเนี่ยออก ทางท่อเล็กๆเนี่ยนะซึ่งอยู่ทางข้างหน้า ของม่านตา คืออย่าไปสับสนอะไรมากเอาแล้วกันว่าน้ำเนี่ยมันเข้าไปในตาแล้วก็ระบายออกถ้ามันทำได้อย่างนี้ตลอดเวลาความดันก็ ไม่สูงขึ้น
อยากค่ะ
แต่ถ้ามีการอุดตันเมื่อไหร่นะ
อ่า
ความดันก็จะสูงขึ้น
น้ำที่พ่อว่านี่คือน้ำตาใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เป็นน้ำธรรมดา
ไม่ใช่ใช่ไหม คนละส่วนกันเนาะอย่าเข้าใจผิดนะ
น้ำตานี่มันอยู่ข้างนอก
อ่า
นะ
ค่ะมันคือน้ำที่หล่อเลี้ยงไม่ใช่น้ำตา
อันนี้มัน ไม่ใช่อันนี้น้ำอยู่หล่อเลี้ยงภายในลูกตา
อ่าค่ะ โอเคค่ะ
นี่ถ้าเผื่อท่อที่มันระบายน้ำออกเนี่ยมันตัน หรือมีสาเหตุอื่นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ น้ำมันออกไม่ได้ ความดันภายในลูกตาเนี่ยก็จะสูงขึ้น นะจอประสาทก็จะถูกทำลาย จะมีอาการอะไรอาการก็ปวดตาปวดศีรษะ แล้วก็ตามัว
อื
ถ้าทิ้งไว้ก็บอด
ม อืม
นะ ต้อหินเนี่ยเราแบ่งเป็นสองชนิดนะที่เราต้องแบ่งเพราะมันเกี่ยวกับการรักษา
ค่ะ
ชนิดแรกเนี่ย เกิดจากการที่มีการอุดตันของท่อระบายน้ำที่พูดเมื่อกี้เนี่ยนะ เขาเรียกว่า ต้อหินแบบมุมปิด
มุมปิดนะคะ
นะ แบบมุมปิดทำไมเรียกอย่างนี้เพราะก็แปลมาจากภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
close angle glaucoma
อืมค่ะ
close ก็ปิด
ค่ะ
angle มุม glaucoma ปิดก็เรียกไปตามนั้นเลย
แปลตรงตัวเลยอืม
แบบมุมปิด
ค่ะ
แบบนี้เนี่ย เป็นแบบเฉียบพลันถ้าเป็นแบบเฉียบพลันเนี่ยนะ จะอันตรายมากเดี๋ยวเราจะพูดกันที่หลังนะ
ค่ะ
ถ้ารักษาไม่ทันเนี่ยตาบอดได้นะอันนี้เป็นแบบปิดนะ ที่พูดเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปเป็นแบบที่สองคือเป็นแบบมุมเปิด อันนี้ก็เหมือนกันนะ คือเรียก open angle glaucoma
อืม
นะอันนี้พบได้มากกว่า นะ
ค่ะ
อันนี้จะแบบนี้จะเป็นแบบช้าๆนะไม่ค่อยมีอาการนะ ก็จะมีอาการก็ต่อเมื่อมันมีเป็นไปมากแล้วนะ รักษาโดยการหยอดยาก็หายส่วนมากพวกนี้ไม่ต้องผ่าตัดนะ
อืม
นอกจากว่าเราหยอดยาแล้วไม่ได้ผลเราก็จำเป็นต้อง
อ
ผ่าตัดื
มค่ะ
นะ
แล้วสาเหตุที่เกิดต้อหินเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะพ่อ
ต้อหินเหรอ สาเหตุที่ ที่เราไม่ทราบอะนะมันจากอะไรเราไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรแต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยง นะที่จะทำให้เกิดต้อหิน
อืม
นะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดต้อหินเนี่ยก็คล้ายๆกับปัจจัยเสี่ยงที่เกิดกับต้อกระจกเหมือนกันนะเช่นอันแรกก็คือว่าอายุ
ค่ะ
นะมักจะเกิดกับคนที่อายุมากกว่า40ปี
อืม
และเหมือนคล้ายๆกันใช่ไหม
แต่ตาต้อกระจกเนี่ยยังอายุ50ขึ้นไปเจออันนี้เกิดเร็วขึ้นกว่านะคะค่ะ
ใช่อันนี้เกิดเร็วกว่า อันที่สองคือเป็นพันธุกรรมนะ
อ่าค่ะ
ถ้ามีคนในครอบครัวสายตรงหรือเป็นสายที่ใกล้ชิดเนี่ยเป็นต้อหินนะเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือพี่น้องร่วมพ่อแม่เดียวกันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อย
ค่ะ
นะ อันที่สามคือพวกที่มี โรคประจำตัวบางอย่างนะที่จะพบได้บ่อย ก็เช่นพวกเบาหวาน พวกหอบหืดนะ
โอ้เหรอคะอืม
ก็ต้องระวังนะ พวกไมเกรนนะพวกความดันโลหิตสูงพวกรูมาตอยด์ พวกที่นอนกรนเนี่ยเขาพบว่า เป็นพวกนี้ค่อนข้างจะสูงกว่าปกตินะ
มีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่น
เพราะอะไรไหมเพราะคนนอนกรนนี่มักจะหยุดหายใจเป็นช่วงๆ
อืม ค่ะ
เคยได้ยินไหม OSA
อืม
เป็น sleep apnea เนี่ยนะอันนี้หยุดหายใจชั่วคราวพวกนี้มีความเสี่ยงมาก
อืม
นะความเสี่ยงอันต่อไปก็คือว่า เคยได้รับอุบัติเหตุทางตามาก่อน นะเช่นพวกนักมวยนะ
อ่า
การตาได้รับการกระแทกแรงๆจากการเล่นกีฬาอื่นก็แล้วแต่นะ อุบัติเหตุจากการใช้รถ ใช้ถนนอะไรเงี้ยนะ
อ่า อันนี้ก็คล้ายๆกับต้อกระจกนะสาเหตุคล้ายๆกันค่ะ
คล้ายๆกัน นะ หรืออาจจะ ในกลุ่มคนที่เคยผ่าตัดหรือใช้เลเซอร์ ในการ รักษาตามาก่อน
อ่า
นะ ความเสี่ยงอีกอันหนึ่งคือพวกที่ใช้ยาสเตียรอยด์เห็นไหมเหมือนกับพวกต้อกระจกเลย
อ่าอ่าใช่ใช่ค่ะ
ใช้หยอดยาเป็นประจำหรือแม้แต่
อืม
ไม่ต้องหยอดนะแต่ใช้สเตียรอยด์เนี่ยกิน นะหรือทาผิวหนังหรือพ่นก็แล้วแต่
พวกนี้ อ๋อก็มีผลกระทบเหมือนกัน
ถ้ามันดูดซึมเข้าร่างกายก็มีผลกระทบเหมือนกัน
อืมค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงอันต่อไปก็คือว่า พวกที่ มีสายตาที่ผิดปกตินะ พวกที่มีสายตายาวมากๆอะนะตั้งแต่อายุยังน้อยๆธรรมดาคนสายตายาว
มันเป็นอายุเยอะ
ที่ต้อง ใช่
อ่า
ที่ต้องมีแว่นสายตาเนี่ยอายุมากใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเป็นเร็วๆเนี่ยต้องคอยระวัง
อ่า
หรือถ้าเผื่อเป็นสายตายาวมากๆเกินกว่า300ขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวัง
อ่า
นะ
แล้วสายตาสั้นมากๆเนี่ย
สายตาสั้นก็เป็น
ก็เป็นใช่ไหม
นะถ้าคนสายตาสั้นมากมากๆเนี่ยเกินกว่า500 นะก๋อยนี่เคยสูงถึงเท่าไหร่
ไม่ตอนนั้นสายตาสั้นยังไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าเป็นคนขี้รำคาญเลยตอนไปทำเลสิกไงแต่
ของพ่อ350
เขาก็ไม่ถึงอะแต่ก็ทำเลสิกตอนนั้นค่ะ
นะแต่ก็ยังเป็นนะกลอโคม่า
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงอีกอันหนึ่งคือ พวกที่เคยมีม่านตาอักเสบนะ
ตาแดงตาอักเสบอย่างเงี้ยเหรอคะอ่า
มีต้อกระจก
อ่า
นะที่ทิ้งเอาไว้นานๆเขาเรียกที่ว่าเคยพูดว่ามันสุกแล้วนะ
อ่าอ่า
สุกแล้วยังทิ้งไว้เนี่ยไม่รีบทำเนี่ยอันพวกนี้มีอาการ เสี่ยงมาก
นั่นแสดงว่าคนเป็นตาต้อกระจกไม่รักษาก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นตาต้อหิน่ด้วยเลย
ใช ถ้าทิ้งไว้นานๆนะ
อ่าค่ะค่ะ
แล้วก็พวกที่ชอบอยู่ในที่มีแสงแดดจัดๆไม่ใส่แว่นกรองแสง
อืม
ชกแสง UV พวกนี้อันตราย
ค่ะ
นะ อีกอันที่เขาพบนะคนที่มีกระจกตาบางกว่าปกติมีโอกาสเป็นต้อหินได้มาก รู้จักกระจกตาไหม
ค่ะ
กระจกตาคือไอ้อันหน้าสุดอะนะ
ไอ้ที่มันอยู่ข้างนอกอืม
คือธรรมดาเนี่ยเขาจะวัดเป็นเขาเรียกเป็นไมครอนนะ
ค่ะ
แต่ทางแพทย์เขาบอกว่าถ้าต่ำกว่า550เนี่ยคือบาง
อืม
นะพวกนี้มีโอกาสที่จะเป็น
แต่เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราบางหรือเราหนาจนกว่าเราจะไปหาหมอแล้วหมอตรวจ
คือหมอเขาจะเวลาเขาตรวจเนี่ยเขาจะรู้
อืม ค่ะ
บางหรือหนานะ
อืม
ถ้าบางเนี่ยเขาก็จะนัดตรวจต่อไป
ค่ะ
นะเรื่อยๆแล้วก็คอยระมัดระวังเรื่องของต้อหิน
อืม ค่ะ
นะเขารู้ว่าถ้าหัวบางมากๆก็อาจจะเกิดเป็นต้อหินได้
อืม ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงอีกอันหนึ่งคือ พวกที่มีความ แปรปรวนของความดันนั้นในลูกตา
อืม
บ่อยๆนะ แปลกไหม เขาอุตส่าห์ไปค้นมาว่าพวกที่เล่น ดนตรีโดยการเป่าที่ใช้เครื่องเป่า
พวกแซกโซโฟนอะไรอย่างงี้เหรอ
พวกแทมเป็ตอะไรพวกเนี้ย
อ๋อทรัมเป็ตแซกโซโฟน
นะพวกที่เป็นต้อหิน
อ๋อ เหรอฮะมีความเสี่ยง
นะ มีความเสี่ยงที่เป็นต้อหินมากกว่าคนธรรมดา
อืม เพราะว่ามันต้องอัดลมเข้าไปใช่ไหม
ก็เป่าเวลาเราเป่าเนี่ยความดันตามันจะขึ้นน่ะเคยเห็นไหมเป่าจนกระทั่งตาโปน
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ อย่างนั้นเลยอ่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> พวกนักยกน้ำหนักอีก
อ่าอันนี้ก็ต้องอืมเออต้องเบ่งใช่ใช่ใช่
เห็นไหมเวลายกเราเบ่งอึดอึดขึ้นไปเนี่ยตาโปนนั่นน่ะ
อ่า
นะหรือพวกที่เล่นกายกรรมที่ห้อยหัวลงมานะ
อ๋อ ความดันก็ตกลงมาอยู่ข้างล่างอ่าอัดลงมาที่ลูกตา
เนี่ย ความดันมัน สูง คืออันนี้ไม่ใช่ว่าเล่นครั้งสองครั้งแล้วเป็นนะคือเป็นอาชีพอะพวกที่ทำเป็นอาชีพ
ไป อื มค่ะ
เขา พบว่ามีความเสี่ยงในการที่เป็นต้อหินเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
มากกว่าคนปกตินะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
และอีกอันหนึ่งที่แปลกก็คือว่า ในคนเอเชียเนี่ยพวกผิวเหลืองอย่างพวกเราเนี่ย
ค่ะ
คือคนจีนหรือคนไทยเนี่ย ที่ พวกนี้จะมีตาเล็ก
ตาตี
ตาตีเขาเรียกตาตีนะ
<laughs> ตาตี
พวกนี้จะเป็นต้อหิน
อ๋อก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกัน
เป็นแบบ มุมปิดนะ
อ่า
อันนี้จะพบได้ มากนะ
อ่าค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งคือบางครั้งเนี่ยคนไข้บางคนมาตรวจเนี่ย
ค่ะ
พบว่าความดันลูกตาเนี่ยสูง นะถึงแม้จะยังไม่พบสิ่งผิดปกติภายในจอประสาทตาอันนี้ต้องระวังมากๆเพราะผู้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ควรจะได้รับการตรวจมาตั้งแต่อายุ40ปีเลยต้องตรวจเป็นประจำเลยให้ระวังมากๆก่อยนี่50ปียังไม่เคยตรวจเลยอ่ะ
อ่า ไม่เคย <laughs> ไม่เคยคงต้องไปตรวจบ้างแหละ
ฮะ แล้วเป็นโรคอะไรมั่งที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยข่อยอ่ะ
<laughs> ก็มีหอบหืดนะเออใช่ไหมเออ
อ๋อผืด
ใช่
อันนี้
ก็
แล้วก็พันธุกรรม
พันธุกรรม ค่ะ
คุณย่าก็เป็นพ่อก็เป็น
อ่า ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องควร
ก็ต้องควรไปตรวจนะคะท่านผู้ฟังที่คิดว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะไปตรวจกันบ้างของอาการตาต้อหินนะคะพ่อ
ไปตรวจ
เป็นยังไงบ้างคนที่เป็นตาต้อหินแล้ว
จะมีอาการอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
คือต้อหินเนี่ยเป็นโรคที่ แรกๆเนี่ยนะ จะมีอาการ น้อยมากหรือพูดว่าไงคือแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็นการดำเนินของโรคเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างช้าๆนะจนไม่ผิดสังเกตเลย
ค่ะ
นะยกเว้นกรณีที่เป็นอย่างเฉียบพลัน อันนี้มันก็จะมีอาการชัดเจนนะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีตาสองข้างใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าข้างหนึ่งเป็นต้อหินเนี่ย ข้างนั้นก็จะเริ่มมองไม่ชัดแล้ว
ค่ะ
ตาก็เริ่มมัวแล้วนะเราก็จะหันมาใช้ ตาข้างเดียวข้างที่ดี นะ ข้างที่เหลืออยู่ ไปอย่างปกติโดยที่ไม่ได้สังเกตว่าไอ้ตาอีกข้างเนี่ยมันผิดปกติ นะ
อืม
มารู้ทีหลังก็ต่อเมื่อว่าเป็นไป เป็นมากแล้ว ถึงไปพบแพทย์
อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยมาสายมากจนกระทั่งตาไอ้ข้างที่เสียเนี่ยจะเกือบจะบอดไปแล้ว
อืม
นะ แต่นี้ ถามว่าอาการเนี่ย ที่จะบอกให้เรารู้ว่ามีเป็นโรคต้อหินเนี่ยมีอะไรบ้างนะ อันแรกก็คือ จะมีความรู้สึกปวดตา นะข้างที่เป็นต้อหิน
อื
ตาเรามีสองข้างใช่ไหมเราก็ปวดไอ้ข้างที่เป็น
ม ค่ะ ค่ะ
แรกๆก็จะปวดไม่มากเลย แล้วก็มักจะไม่ค่อยสนใจ ก็ซื้อยามาแก้ปวดเนี่ยมาทานเอาเอง นะอาการปวดนี่ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆจนปวดไปถึง ศีรษะเลยนะ จนบางครั้งเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นไมเกรน
ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นตาต้อ
ใช่มาหาหมอบอกว่าตัวเองเป็นไมเกรน พอตรวจแล้วปรากฏว่าเป็นต้
ค่ะ
อหิน นะอันนั้นเป็นอาการแรกคืออาการปวด
ซึ่งอันเนี้ยตาต้อกระจกไม่เป็นใช่ไหมที่เราคุยกันครั้งที่แล้วเนาะค่ะค่ะ
ไม่ปวดต้อกระจกไม่ปวด อันอาการที่สองก็คือว่าตาเราจะมัวลงเรื่อยๆ นะเห็นภาพไม่ชัด แล้วก็ไม่คมชัด โดยเฉพาะในที่ที่มี แสงสว่างน้อยอ่ะจะไม่เห็นภาพจะไม่ชัดนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คล้ายๆกับอาการปวดอ่ะ
ค่ะ
คือกว่าจะเห็นไม่ชัดนี่ก็นานพอสมควร นะอาการที่สามคือ อันนี้สำคัญมากคือเห็นภาพเนี่ยมันแคบลง จะสังเกตได้ชัดถ้าเราเอามือปิดตาข้างที่ดีเนี่ยนะ ปิดไว้ข้างที่ดีแล้วก็มองข้างที่เสียเนี่ยนะ ข้างที่เป็นต้อหินเนี่ยจะเห็นภาพเนี่ยแคบลง แล้วลองปิดข้างที่เป็นต้อหินแล้วเปิดอีกข้างจะเห็นกว้างขึ้น นะ
เห็นไม่เท่ากัน
นึกภาพออกไหม
อืม
คือมันกว้างออกทั้งซ้ายขวาทั้งบนทั้งล่างเลย นะ
มันเหมือนกับว่ามองด้านข้างซ้ายข้างขวาไม่เห็นอย่างนั้นใช่ไหมคะคือมองได้แต่
คือเห็นไม่เห็นแต่เห็นไม่กว้าง
อืม
ถ้าอยากเห็นให้เต็มภาพเนี่ยเราจะต้องหันหน้า ขวาที ซ้ายทีอะไรเงี้ยข้างบนทีข้างล่างทีคือมองได้แคบลงก็ต้องหันหน้า นะ พูดง่ายๆคืออย่างขอยเคยดูหนัง CinemaScope ไหม
ค่ะ
ที่ดูถ้าคนดูหนัง CinemaScope เป็นคนปกติตาปกติก็ไม่ต้องหันหน้า แต่คนที่เป็นตาเป็นต้อนี่ก็ต้องหันซ้ายทีขวาที
อืมมองไม่กว้าง
พระเอกนางเอกคุยกันอยู่พระเอกอยู่ขวามือนางเอกอยู่ซ้ายมือ ใครพูดทีก็หันซ้ายทีหันขวาทีนะ
โอ้แต่หนังจบเรื่องนี้เมื่อยคอนะ
เคยดูไหมหนัง CinemaScope
ตอนนี้เขาพาโนรามากันแล้ว เขาดูกว้างกว่านี้ <laughs> ค่ะ
ไม่รู้พ่อโบราณ
อ่า
แล้วบางทีเนี่ย มันจะทำให้เราเดินเนี่ยมักจะชนบ่อย เดินผ่านประตูไปเนี่ยไหลเนี่ยมันจะไปชนซ้ายทีขวาที
คือมองไม่เห็นใช่ไหมอื
นะ
มค่ะค่ะ
จะเจอที่บ่อยๆ
อ่าค่ะ
แต่ขับรถยิ่งอันตราย
อืมอันนี้ไม่ควร
จะเฉี่ยวชน
อืม
ข้างๆเนี่ยบ่อยมาก
อืม
นะเพราะนั้นก็ต้องระวัง นะ อาการอีกอันหนึ่งก็คือว่า บางครั้งอาจจะมองเห็นเป็นคล้ายๆแสงลุ้งวาบวาบ
อืม
นะ เป็นแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็หายไปอะไรเงี้ย นะอันนี้จะ ถ้าคนเป็นแล้วจะรู้เลยว่ามันเห็นชัดมาก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อาการสำหรับพวกนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นอาการพวกที่เป็นช้าๆ
ค่ะ
เป็นแบบเรื้อรัง นะ อันของถ้าเปิดเป็นชนิดมุมปิดเนี่ย
ค่ะ
ต้อหินแบบมุมปิด
ที่เป็นเฉียบพลัน
เนี่ยพวกนี้จะมีโอกาสที่เป็นเฉียบพลันได้
อ่า อ่า
แต่ก็ไม่ใช่มากนะ
แล้วอาการมันต่างกันไหมคะแบบเฉียบพลันกับเรื้อรัง
โอ้พวกนี้อาการจะปวดตาทันทีเลย
อ๋อ
นะปวดมากรุนแรงแล้วก็ปวดศีรษะไปคลื่นไส้อาเจียนด้วย นะแล้วก็ตามัวลงตาแดงมีน้ำตาไหลอะไรเงี้ย แล้วก็กลัวแสงมองหลอดไฟก็จะเห็นเป็น คล้ายกับอะไรพระอาทิตย์ทรงกลดอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นวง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 งั้นใช่ไหมคะอืม
เห็นแล้ว วงๆนะ มีสีลุ้ง
อืม
ถ้าเอามือคลำดูลูกตาของเราเองเนี่ยบางคนก็สังเกตเลยนะว่าตาตัวเองนี่ข้างที่เป็นเนี่ยจะแข็งกว่าอีกข้างหนึ่ง
อ๋อจับได้อย่างนั้นเลยเหรอคะ
คลำได้
อืม
นะแต่อันนี้มันก็ต้องเป็นในรายที่เฉียบพลันนะ
อืม
ต้อหินแบบเฉียบพลันนี่จะพบไม่ค่อยบ่อยอะ
อืมอันนี้คืออยู่ดีๆก็ปุ๊บปั๊บเป็นขึ้นมาแบบปวดศีรษะรุนแรงอย่างนั้นเลยอ๋อ
นะ ใช่ มันอุดตันทันทีไง น้ำมันอุดตันทันที
อืมค่ะ
เนี่ยแล้วก็ในเฉียบพลันนี่มักจะพบเฉพาะในชนิดที่เป็นมุมปิดเท่านั้น
ค่ะค่ะอ่า
นะ คือจากการที่มันปิดทันทีเงี้ยมันก็
ค่ะ แล้วงี้เวลาที่พอเรารู้สึกว่าเอ๊ะเรามีอาการอย่างที่พ่อบอกมาเนี่ยเวลาไปพบคุณหมอคุณหมอเขามีวิธีการวินิจฉัยยังไงบ้างอะคะพ่อ
การวินิจฉัยนะมันมีขั้นตอน นะเป็นขั้นตอนมากเลยคืออันแรกคือ
ค่ะ อืม
ก้อยเคยไปตรวจตาไหม
เคยแต่พาแม่ไป ที่เขามี
เขาจะเริ่มต้นยังไงก่อน
เขาก็จะอะไรนะหยอดตาขยายม่านตาแล้ววัดความดัน
อย่างพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องวัดสายตาเราก่อนจำได้ไหม
ยังเหรอ อ่า
เขาจะเพื่อดูว่าประสิทธิภาพของการมองเห็นเราเป็นยังไง
อ่าอ่าอ่า ให้อ่านตัวเลขใช่ไหมฮะ
ใช่อ่านตัวหนังสือ A B C
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรไปด้วย
อะไร 1 2 3 4อะไรเงี้ยก็แล้วแต่
อืมอืมอืม
เพื่อที่จะดูว่าสายตาเราสั้นหรือยาวนะ
ค่ะค่ะ
ต่อไปขั้นตอนที่สองก็คือวัดความดันของลูกตานะ เขาจะเป่าลมเข้าไปที่ลูกตาเราเนี่ย นะพอลมเป่าออกไปเนี่ยมันจะไปกระทบกระจกตา แล้วก็ทำให้เราอ่านค่าของความดันภายในลูกตาได้เคยเห็นไหมที่เขาเป่าดังปื๊ดปื๊ดน่ะ
อืม
นะ
เหรอ
คือเอาลมเข้าไปกระแทกกระจกตา
อ
แล้วก็จะดูวัดความดันออกมา
ืม อ่า
นะ อันนี้เป็นการรับวัดแบบคร่าวๆนะ
ค่ะ
พอไปถึงแพทย์แต่แพทย์เขาก็จะไปวัดกับเครื่องอีกครั้งหนึ่ง นะโดยวัดความดันจากกระจกตาโดยตรงเลย
อืม
นะ ความดันของลูกตาเนี่ยปกติเนี่ยนะ
ค่ะ
จะประมาณ10กว่ามิลลิเมตรประหลอด
มิลลิเมตรประหลอดใช่ไหมอ่า
แต่ถ้าเกิน 21 มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไปเนี่ยเราถือว่าความดันลูกตาสูงแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิน 30 มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยถือว่าอันตรายมากแล้ว
อืมอันนี้คือการวัดความดันลูกตาอืม
นะ ขั้นตอนที่3ก็จะตรวจลานสายตาอันนี้สำคัญมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะลานสายตาที่เขาเรียกว่า visual field นะ
ค่ะ
ด้วยเครื่อง perimeter เนี่ย
ค่ะ
เขาจะให้เรานั่งตรงจุดที่หน้าจอซึ่งมีภาพนะ มืดๆเนี่ยนะแล้วเขาก็ให้เราถือมือเครื่องที่กดอะให้สัญญาณ พอเราเห็นจุดโผล่ขึ้นที่ไหนเราก็กดกดกด
อ
เนี่ยเขามันจะเกิดที่ซ้ายทีขวาทีบนทีล่างทีตรงกลางทีเราก็กดไปเรื่อยการที่เรากดจะเห็นภาพว่า
ืม
ตาเราสามารถมองได้กว้างแค่ไหน
อ๋อ
คนที่สายตาแคบก็จะกดได้เฉพาะตรงกลางเท่านั้นเอง
อ๋อซ้ายขวามองไม่เห็น
ซ้ายขวามองไม่เห็นแต่ตาที่ต้องนิ่งนะอยู่ตรงกลางนะ
อื
ซ้ายขวาจะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นจะเห็นพอภาพที่ออกมาก็จะเห็นว่าเรากดอยู่ใน
ม อืม
จอแคบๆอันนี้ก็คือ
ก็จะกดได้น้อยเพราะ ค่ะ
ลานสายตานี่แคบแล้ว
ค่ะค่ะ
นะแล้วอีกอันหนึ่งหมอเขาก็จะตรวจดู ดูแค่ความกว้างของมุมตา ว่าเป็นต้อหินชนิด มุมเปิดหรือชนิดมุมปิด
อืมด้วยมุมปิดนะค่ะ
เนี่ย นะ อันนี้ก็เป็นการวินิจฉัยในขั้นตอน
เบื้องต้น
ต้นๆนะ
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยหมอเขาก็จะตรวจจอประสาทตาและอันนี้สำคัญมากเลย
อืม
แต่เขาอาจจะให้ยาหยอดที่ก่อยว่า
อ๋อ อ่าที่ให้แม่ใช่หยอดแล้วก็นาตามองไม่เห็นไปหลายชั่วโมงเหมือนกันนะค่ะอ่า
ขยายม่านตา เนี่ย เห็นแต่ว่ามันพลาดใช่ไหม
มันพลาดใช่ใช่
ขั้นตอน ในการตรวจนี่ก็เพื่อจะดูอะไรดูจอประสาทตาดูขั้วประสาทตา นะถ้าความดันในตาสูงเนี่ยจอประสาทตานี่จะฝ่อ นะเสีย
อืม
และโดยเฉพาะยิ่ง ขั้วประสาทตาเนี่ยที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะขุ่นขาวแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะ อันนี้เป็นหน้าที่ของแพทย์ที่เขาจะเป็นผู้วินิจฉัยเอง แล้วเขาก็จะประเมินว่ามันเสียในระดับไหนนะเขาประเมินว่าเป็นระยะที่ หนึ่งระยะเริ่มต้นระยะปานกลางหรือรุนแรงอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของแพทย์เขาทำเพื่อที่จะ ให้การรักษาตามไกด์ไลน์ของเขาอะนะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่า ทำแล้วเห็นว่า มีอะไรผิดปกติเขาก็จะถ่ายรูปเอาไว้
อืม
3 เดือน 6 เดือนเขาก็ให้มาตรวจใหม่แล้วเขาจะดูว่ามันลุกลามออกไปปะ
อืมค่ะ
คือจะให้ดีขึ้นคงไม่มีดีขึ้นหรอกแต่ไม่ให้แย่ลง
อืม
ถ้าตรวจเป็นระยะระยะแล้วยังแย่ลงแสดงว่าการรักษานั้นไม่ได้ผล ก็ต้องเปลี่ยนแผนในการรักษาใหม่
อืม อืม
สรุปแล้วก็คือว่า การที่จะวินิจฉัยว่าเป็นต้อหินหรือไม่เนี่ยเราจะอาศัยหลัก3ข้อที่เราใช้กันอยู่นะ คือที่1ความดันในลูกตาสูง เกินกว่า 21 มิลลิเมตรประหลอด
มิลลิเมตรประหลอด อ่า ค่ะ
นะแต่อาจจะไม่สูงก็ได้นะอันนี้ไว้พูดทีหลัง
ค่ะ
อันที่2จอ ลานสายตานี่จะแคบลง
จอแคบลง
ลานสายตา
จอลานสายตาแคบลงค่ะ
แคบลง และอันที่3คือจอประสาทตาจะเสีย
อืม
ขั้วประสาทตานี่จะถูกทำลายเนี่ย
อืม
เป็น3หัวข้อเนี่ยที่เป็นหลักในการที่วินิจฉัย
แล้วต้องมันจะเป็นต้องเป็นครบทั้งสามหัวข้อไหม
ไม่อาจไอ้2ข้อหลังเนี่ยคือลานสายตาแคบกับจอประสาทตาเสียนี่ต้องเป็นแต่ความดันลูกตาสูงเนี่ยส่วนใหญ่จะสูงแต่ก็มีบางรายไม่สูง
อืม อ๋อค่ะค่ะ
นะ
อ๋อค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเหมือนกับวิธีการวินิจฉัยของคุณหมอนะคะทีนี้เวลาสมมติว่าเรารู้สึกว่าเรามีอาการเนี้ยเราก็ต้องไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเราต้องใช้เครื่องมือในการตรวจนะไม่ว่าจะตรวจจอประสาทตาตรวจ
อืม
ลานสายตาความดันอะไรเนี่ย
ความดัน อืม
มันต้องใช้เครื่องมือทั้งนั้น อาจจะตอนนี้อาจจะไปตามโรงพยาบาลก็ได้หรือบางเดี๋ยวนี้ก็มีคลินิกตาเยอะแยะ
อืม เฉพาะทางเนาะคลินิกเฉพาะทางโรคตาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย ก็ไปได้นะ
ก็คือต้องนัดแพทย์แล้วก็ไปพบไปตรวจให้เรียบร้อยนะ
แล้ว ใช่ และที่สำคัญที่สุดคือถ้าเผื่อพบอะไรที่ผิดปกติแล้วเนี่ยจะต้องติดตามให้ดีนะ อย่างที่พ่อเน้นแล้วบอกว่า ถ้าจอประสาทตาเสียแล้วโอกาสที่จะฟื้นกลับเนี่ยยาก เพียงแต่ประคับประคองไม่ให้เป็นมากขึ้นเท่านั้น
อืม เป็นมากขึ้นเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราคงต้องไปคุยเรื่องการรักษากันในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็เวลาหมดลงอีกแล้วนะคะแต่ครั้งหน้าเรามาคุยกันในเรื่องของตา โรคตาอีก โรคอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะในโลกของตาเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน
อืม ตาเนื้อตาต้อเนื้อต้อลมอะไรเราก็ยังไม่ได้คุยเลยนะคะพ่อ
รวมทั้งสายตาเรื่องการทำเลสิกอะไรต่างเยอะแยะไปหมดเลย
อ่าค่ะ
แต่อันนี้ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุเท่าไหร่นะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก่อนกับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ